เออ
มันยังไม่ยอมเว้ย
ไอ้ครั้นจะร้องไปนะเวลาก็ชักจะเนิ่นเดียวเวลามันจะเกินแล้วเนาะเกินไป จึงร้องเสียงหวานหวา
โอ้โห
โอ้
โอ๊ย
ย
พอแล้ว
หวานหวานนะก็ร้องได้
โอ้โห
น้ำตาลน้ำตาลหวาน
หวานจัดเลย
หวานเอออ่ะ
จึงร้องเสียงหวานหวานจึงผ่านมาหน้าเวทีเออวันนี้เขามีเพลงประชัน
โอ๊ยตกใจหมดเลย
ชายโอ้ยพอแก้วแม่แก้วเจอแล้วละนา
แก้วแก้ว
แล้วละนะ
จังว่ายืนหนีบขา
เออ
กันอยู่ทำไม
เออ
อยู่ทำไม
อยู่
จะมัวยืนทางขา
เอ้ย
หนีบขากันอยู่ทำไม
เออ อ่ะ
จะยินเสียงคมคมไม่รู้ว่าชมหรือด่าฉันวีผมขัดหน้ากันจะเรียกไปเลยหยิบแป้งในกระป๋องออกมาสักสองสามเม็ดว่าเทน้ำอบเทศผสมด้วยน้ำอบไทยฉันจะพกน้ำอบเสียสักคนคัน
ผม
ค่อน
จะปราน้ำมันจันเสียสักคนให้
ไม่ใช้เป็นโอ่ง
ให้พอเพลงเห็นหน้าแล้วน้ำตาไหลตก
ทำไม
แล้วไรก็
วิ่งมาแหวกคอบอกของฉันทุกคนไป
โอ้ โอ้ เอ้ยทุกคนไป
ให้
น่าเกลียดน่ากลัวจังเลยทีเดียว
ตาไหลพี่
อ่า
ไหลพี่
หอยมาดอง
ตรงไหน
ตรงไหน
ตรงนี้
เฮ้ยตรงไหน
ตรงไหน
ตรงนี้
โอ้
ตรงนี้
อ๋อ
ทุกคนไป
เออ ทุกคนไป
ใครโนมาต่อว่าแม่เพลงยืนขาหนีบไม่ต้องมาทำตัวรีบระวังจะโดนทีให้ชนะไม่ พอพวกเรายังย่อยังยอนเดี๋ยวของแกเรื่องคอส่วนฉันจะคอยเธอไปวันนี้มาพบผู้ชายอยู่คนละฝ่ายไม่ต้องกลัวว่าหัวกันทุกคนอยู่วันนี้ขอท้าทุกท่านจะเอาอย่างไรก็ได้
อ่ะ ยังไงก็ได้ใช่ไหม
จะยืนเล่นนั่งเล่นหรือว่าจะนอนเล่น
เฮ้ย โอ้โห
จะนอนเล่น
ไม่ได้เลยแหละอย่างนี้เพลงก็หยุดชะงักกลางคันเลยทีเดียวเชียวแหละ
จะบ้าเหรอยุ มานอนลงนอนเล่นอะไร
นั่นน่ะสิ
ที่ว่า
ไอวามีแฟนแล้ว
ก็ตัดอกตัดใจซะสิ
เออ
แกแกที่นอนเล่น
อะไรไม่รู้เอาใหม่เคลียร์เคลียร์นี่มันคืออะไร
เล่นยืนเล่นนะพี่ก็หมายถึงว่าเล่นเพลง
อ๋อ
เออแต่ที่ว่านอนเล่นเนี่ยนะ
อ่า
ก็หมายถึงว่า
น้องไก่ไทย
ไปนอนกับแก
โอ๊ย
เออจะบ้า
ยุทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
อ้าว
ทำไมแกไม่ชวนฉันไปด้วย
เฮ้ย
ฉันก็ไปชวนแก
อ้าวทำไม
แล้วแล้วไงอ่ะ
แกไม่อยู่อ่ะ
ก็ฉันไปสอนแกแล้ว
เออ โอ้
ครับ
มึงจะไปดูแล้วก็ไป
พูดไปพูดเล่น
พูดเล่นแต่ว่าทำจริง เอ้ยพูดเล่นเล่นปะเปรียบเปรียบเปรียบ
มีมีท้ายก่อนนิดนึง
จะยืนเล่นนั่งเล่นหรือว่าจะนอนเล่น
เออจะนอนเล่น
เดี๋ยวแม่ทอดโจ๊กก็เป็นเสียให้เห็นฉันแข็งหน้า
โอ้ย
ผู้